FM เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบมาแล้วนะคะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
อ่า ก็วันนี้จะให้ฟังพุทธวจนะในบทที่พระศาสดา ทรงตอบคำถามของเทวดา ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องการให้ทานนะ พวกเราจะได้ ให้ทานกันอย่างถูกต้อง เทวดาทูลถามพระศาสดาว่าบุคคลให้สิ่งใดชื่อว่าให้กำลัง ให้สิ่งใดชื่อว่าให้วรรณะ ให้สิ่งใดชื่อว่าให้ความสุข ให้สิ่งใดชื่อว่าให้จักษุ และบุคคลเช่นไรชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพระองค์ทูลถามพระองค์ขอพระองค์ตรัสบอกแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระศาสดาก็เลยตอบว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ และผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะ ชื่อว่าให้อมตะ อมตะคือความไม่ตาย ดังนั้นเทวดาเนี่ยทูลถาม พระศาสดาต่อไปว่า ชนพวกไหนมีบุญเจริญในกาลทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตอบว่า ชนเหล่าใดสร้างอารามปลูกหมู่ไม้สร้างสะพาน และชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทาน และบ่อน้ำ ทั้งบ้านและที่พักอาศัย ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในกาลทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีล เป็นผู้ไปสวรรค์ ดังนั้นพระศาสดาบอกว่า นักบวชเนี่ย ผู้มีศีลเนี่ยถ้าเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไร คือหนึ่ง สมัยใด จิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีล ซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ สอง สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับ กราบไหว้ให้อาสนะ แก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง ข้อที่สามในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ ข้อที่สี่สมัยใดมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมจำแนกแจกทานตามสติตามกำลัง ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการได้ โภคทรัพย์อันใหญ่ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าพระองค์ตรัสว่า สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรม ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ทรงบอกภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ บุญกริยาต่างๆนะทั้งที่เทวดาถามแล้วก็ทรง ตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลายด้วยก็ฝากพุทธวจนะบทธรรม สองบทไว้เท่านี้นะ
ค่ะ พระอาจารย์คะคำถามจากท่านแรกวันนี้เนี่ยคือเขาบอกว่า นะอยู่ในวัยใกล้จะเกษียณนะคะ แล้วก็เป็นชาวพุทธที่เข้าวัดแบบไหว้พระทำบุญตักบาตร แต่ว่าไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยนั่งสมาธิอย่างจริงจังนะคะ ก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์แนะนำว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยคือเขาบอกว่าก็จะมุ่งสู่ทางธรรมนะคะ ทีนี้ควรจะเริ่มต้นยังไงดีคะพระอาจารย์
เอ่อจริงๆในวัยเกษียณก็เป็นวัยที่มีเวลาในชีวิตเหลือน้อย เราควรจะทำ ข้อปฏิบัติที่มันเป็นทางลัดสั้นตรงนะ ที่รวบรวม เรื่องของศีลเรื่องของทาน นะทุกอย่างไว้ในจุดเดียวกัน ก็คือให้พยายามเจริญอานาปานสตินะ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะสร้างอารมณ์อันเดียวให้เกิดขึ้น เพราะในขณะที่เราทำสมาธิมีอารมณ์อันเดียว รู้อยู่กับกายของเราในส่วนของลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย กายวาจาเราไม่ได้ผิดอะไร นะศีลบริบูรณ์ขึ้นมา โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว และเป็นการให้ทานโดยอัตโนมัติเหมือนกัน นะเพราะว่าเป็นการสละเป็นการละเป็นการจาคะสละอารมณ์ นะอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือของจิตเนี่ยอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารเรา พยายามให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวนี่ก็เป็นจาคะอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเรื่องทานได้เรื่องศีลได้ และถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆจิตเราก็มีความตั้งมั่นมากขึ้นได้สมาธิ เมื่อเกิดสมาธินั้น จะเป็นเหตุให้เห็นความจริงของธรรมชาติคือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนามก็ตามเป็นของไม่เที่ยงมีความแปรเปลี่ยน สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นจะเดินไปสู่ความดับ สิ่งที่มีความดับสิ่งนั้นเป็น ตัวตนชั่วคราวที่เรียกว่าอนัตตา เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆชื่อว่าเป็นการสร้างเหตุ เพื่อการนำไปสู่มรรคผลนิพพานนะด้วยการทำอย่างนี้เพียงอย่างเดียว การเกิดใหม่ของเราจะไม่มีเราจะ ได้ก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้ด้วยเวลาอันน้อยนิดที่เหลืออยู่นะในช่วงหลังเกษียณนะ
ค่ะ ท่านต่อไปเขาบอกว่ามีนิสัยชอบเปรียบเทียบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีความอิจฉาคนอื่นนะคะ เขาบอกว่าบางทีแค่ดู Facebook เห็นคนอื่นเขากินหรูอยู่ดีอยู่สบายเนี่ยนะคะ ก็มาดูตัวเองแล้วก็รู้สึก รู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกใจแบบใจไม่สบายนะคะ ก็เลยสอบถามมาว่าอุปนิสัยแบบนี้ค่ะพระอาจารย์จะแก้ไขตัวเองยังไงดีคะ
เอ่ออันเนี้ยมัน มันต้องฝึก ตนเองว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันก็เสมอกันด้วยความแก่ความเจ็บความตายนะ อย่างที่พระเจ้าทรงตรัสนะสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นเป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความ แก่ความตายนะเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้านะเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ นะ เพราะนั้น ไม่มีใครที่เกิดแล้วจะไม่ตายนี่คือความเสมอกันความเสมอภาคของทั้งคนรวยคนจน คนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำ คนวรรณะดีคนวรรณะทราม ซึ่งจริงๆแล้วหลักธรรมชาติเหล่านี้ถ้าเรามาพิจารณา นำมาพิจารณาอยู่บ่อยๆความอิจฉาริษยาต่างๆเนี่ยมันก็จะหมดไป และจริงๆพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงรู้ว่า ทุกคนในโลกเนี่ยสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยล้วนเคยเกิดเป็นคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน พระองค์เนี่ยเท่ากับบอกประวัติของพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นคนเคยรวยมาแล้ว ไม่ใช่ครั้งเดียวนับครั้งไม่ถ้วนนะ องค์บอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นคนรวย มหาศาลเนี่ยมาแล้วตลอดกาลยาวนานคนจนก็เคยเป็นตระกูลสูงตระกูลต่ำก็เคยเป็น คนพิการก็เคยเป็นนะ เคยเกิดในสัตว์นรกกำเนิดในสารเปรตวิสัยเคยเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดา ทุกคนเคยเกิดมาทุกๆภพกันแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวนับครั้งไม่ถ้วนนะดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป อิจฉาริษยาใคร และในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้มี ฐานะอะไรมากมายเนี่ยแต่เราเนี่ย ทำความดีได้ นะ สร้างอริยทรัพย์ ภายในของเราได้ด้วยการรักษาศีลห้านะ ด้วยการทำสมาธิด้วยการเจริญปัญญา ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเนี่ย นะได้สุคติโลกสวรรค์ได้โภคทรัพย์ ได้เกียรติยศ นะได้มาซึ่งความมีอายุยืนนะ นั้นสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะได้มาด้วยการประพฤติธรรมนะพระองค์บอกคนเราเนี่ย แบ่งแยกกันที่ธรรมะนะเพราะนั้นเราก็เป็นอย่างนั้นได้ถ้าเราเพียรพยายามสร้างเหตุสมปรารถนาตามที่พระเจ้าทรงตรัสนะ ถ้าอยากศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะ แล้วก็มองว่าทุกคนก็มีความเสมอกันนี่แหละความแก่ความเจ็บความตาย นะความอิจฉาริษยาก็จะหมดไปและสามารถเจริญ เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนะ ความ อาฆาตพยาบาทความริษยาก็จะหมดไปนะ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความคิดอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ก็คือ เมื่อพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูลูก แล้วลูก จะไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ตอบแทนบุญคุณ นะไม่แน่ใจว่าความคิดแบบนี้เนี่ยจะผิดบาปอะไรไหมคะพระอาจารย์
มันก็เป็นความคิด ในที่มันจะเดินไปในอนาคตที่ พระศาสดาตรัสว่าหมู่สัตว์จะเลวลงนะศีลธรรมจะเสื่อมไปเรื่อยๆกุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะค่อยๆหมดไปจากโลกนี่มันเป็นธรรมะฝ่ายอกุศลที่ มันจะค่อยๆ ซึมเข้ามานะเพราะเราเป็นช่วงขาลงนะ ของมนุษย์ที่มนุษย์เนี่ยจะ มีศีลธรรม เสื่อมทรามลงต่ำทรามลง ซึ่งก็จะทำให้อายุของมนุษย์เนี่ยลดลงไปลงไปเรื่อยๆจนทั้งเหลือสิบปีนะ นี่เป็นภาพรวมของมนุษย์ในช่วงนี้นะแต่เราเนี่ยสามารถป้องกันเหตุเหล่านี้ได้ด้วยการประพฤติธรรมนั่นเอง ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเป็น ไปเพื่อการเบียดเบียนไหมนะมันเป็นประโยชน์ไหมนะ เพราะนั้นพระศาสดาเนี่ยผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยรู้ทุกเรื่องทั้งทางโลกทางธรรมพระองค์สอนเรื่องของความกตัญญูกตเวที นะมีความรู้คุณแล้วก็รู้จักตอบแทนคุณ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็น มารดาบิดานะจะเป็นเพื่อนเราเป็นญาติสาโลหิตเป็นใครก็ตามที่ เขาทำความดีให้กับเรานะเราก็ต้องเห็นความดีเขานะแล้วก็ตอบแทนเขาอย่างเงี้ย แล้วมารดาบิดาเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรนะมีบุญคุณต่อเรามากซึ่งพระผู้มีพระภาคเนี่ยสอนให้ กตัญญูกตเวที ต่อมารดาบิดาตอบแทนคุณ และการตอบแทนคุณอย่างสูงสุดต่อมารดาบิดานะไม่ใช่เพียงการให้ทรัพย์สินเงินทองให้การดูแลอาหารหยุดยารักษาแต่เป็นการให้ธรรมะสี่ประการนะก็คือตอบแทนด้วย ให้ท่านมีศรัทธาสัมปทาศรัทธาในพระตถาคตเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์ สองมีศีลสัมปทาให้ท่านเนี่ยอยู่ในตั้งอยู่ในศีลห้านะเป็นศีลที่ไม่เบียดเบียน และข้อที่สามให้ท่านมีจาคะสัมปทานะยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่เนี่ยให้มีจาคะสัมปทา ฝึกให้ท่านละความตระหนี่ทีเหนียวนะรู้จักการแบ่งปัน ข้อที่สี่ก็คือ ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ให้ ท่านเนี่ยเห็น ความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลายว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีการแปรเปลี่ยน นะไม่จีรังไม่ยั่งยืนนะเพราะนั้นถ้าเรารู้จัก ให้ทำสี่ประการเนี่ยกับมารดาบิดาก็ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดนะ ดังนั้นถ้าโดยความเห็นของพระศาสดาแล้วเนี่ย เป็นการสมควรที่จะ มีความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดานะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าลูกชายอายุครบบวชแล้วนะคะ แล้วก็คุยกันในครอบครัวว่าคืออยากจะบวชแบบเรียบง่าย ก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าการบวชพระแบบเรียบง่าย แต่ว่าถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยควรจะเป็นยังไงเหรอคะพระอาจารย์
ก็ เอ่อกระทำตาม เอ่อ กรรมวิธีที่พระเจ้าทรงตรัสนะนะ พระเจ้าจะมีบอกไว้อยู่แล้วว่า อุปัชฌาย์ ผู้เป็นผู้ชักนำกุลบุตรเข้าหมู่เนี่ยจะต้องบอกสอนอย่างไรอะไรอย่างไร เราก็กระทำไปตาม วัดปฏิบัติ ตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั่นก็ชื่อว่า เป็นการ บวชแบบเรียบง่ายโดยที่เราไม่ต้องไป ทำอะไรที่เกินกรอบที่พระเจ้าทรงตรัสนะ ท่านให้ปลงผมและหนวดเราก็ปลงผมและหนวด ท่านให้เราครองผ้ากาสายะนะเราก็ครองผ้ากาสายะ ท่านถามอย่างไรเราก็ตอบในสิ่งที่สมควรนะ เพราะจะต้องมีการถามอันตรายิกธรรมสิ่งที่เป็นอันตรายต่อการบวชมีไหมถ้าเราไม่มีเราก็ตอบไป ตรงจริงตามนั้น นะมันก็ไม่มีอะไรมากนั่นก็คือเป็นความเรียบง่ายคือทำตรงตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เท่านั้น อะไรที่ นอกเหนือจากนั้นพิธีอะไรต่างๆที่ ทางโลกเขาเพิ่มเติมกันมา ก็ ยังไม่มีความจำเป็นอะไรถ้าต้องการความเรียบง่าย นะ แล้วเราก็ รักษาศีลให้ดีนะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นะ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นะก็ชื่อว่าเราได้ เข้ามาสู่ธรรมวินัยได้อย่างถูกต้องแล้วก็เรียบง่ายสมเจตนาที่เราต้องการนะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะ นมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบค่ะ
FM เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ